สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับโมโม และนี่คือรายการเสียงลือเสียงเล่าอ้างพอดแคสต์ครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเสียงลือเสียงเล่าอ้าง episode ที่ 2 ครับ เย้ พบกับผมนะครับวันนี้โมโม แต่วันนี้ไม่ได้พบกับผมแค่คนเดียวนะครับ เรายังเตรียมแขกรับเชิญสุดแสนพิเศษไว้ด้วยครับ แขกรับเชิญคนนี้นะครับส่งตรงมาจากจังหวัดบึงกาฬแล้วครับผม ถ้าอยากพบกับเธอแล้วนะครับ ไปเจอเธอกันเลย เย
สวัสดี้ค่ะ
สวัสดีครับคุณไนท์สบายดีไหมครับ
สวัสดีค่ะสบายดีค่ะ คุณมิยูเหรอคะ
สวัสดีเช่นกันครับผมวันนี้คุณไอรู้ไหมครับว่าวันนี้คุณไอต้องมาทำอะไรที่รายการแห่งนี้ครับ
ค่ะ มาร้องเพลงหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเอ้ยไม่ใช่นะครับผม
อ่ะเออ
วันนี้คุณไอซ์ต้องมาให้ความรู้ครับวันนี้
อ่าใช่ค่ะ ขอบอกเลยนะคะว่าติดตามช่องนี้มานาน แต่ละคนเก่งมากเลยค่ะ
เป็นเกียรติมากๆเลยครับผม แล้ววันนี้คุณไอซ์อยากจะมาแชร์ประสบการณ์การออกเสียงภาษาอังกฤษยังไงดีครับ
จริงๆแล้วเรื่องที่จะมาแชร์วันนี้ค่อนข้างใกล้ตัวมากเลยค่ะ เพราะเสียงนี้นะคะใกล้เคียงกับเสียงในภาษาไทยมากๆเลย แต่ถ้าปรับการออกเสียงอีกนิดหน่อยให้ถูกต้องก็จะช่วยให้ผู้ฟังเข้าใจเราง่ายมากขึ้นค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ เรานะคะก็จะได้ออก อรรถรสมากขึ้นนั่นเองค่ะ ออกเสียงออกรสออกชาติวันนี้เลยมาแชร์เพื่อที่จะช่วยกันพัฒนาการออกเสียงกันค่ะ
ว้าว น่าสนใจมากๆเลยนะครับผม งั้นเริ่มกันเลยไหมครับคุณไอซ์
ได้เลยค่ะงั้นง่ายๆเลยนะคะ
ครับ
คุณมิยูลองออกเสียงคำว่าเด็กผู้หญิงในภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
Go ครับ
เอ้ยขออีกทีได้ไหมคะ
อ๋อ girl ครับ girl
ถูกต้องค่ะแต่ได้ยินนะคะว่าเมื่อกี้ออกเสียงยังไงครั้งแรก
<laughs> พอดีว่าพูดภาษาไทยอยู่แล้ว ก็เลยลืมตัวไปบ้างครับเผลอตัวไปหน่อยครับ
เข้าใจได้ ค่ะเข้าใจได้เลยค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเสียงนี้นะคะคล้ายกับเสียงพยัญชนะกในภาษาไทยใช่ไหมคะและคนส่วนมากเลยคิดว่าเอ๊ะเราอาจจะออกเสียงถูกแล้วหรือเปล่าแต่จริงๆนะคะเสียงกเทียบได้กับเสียงเคมากกว่าค่ะก็อาจจะต้องมีการปรับนิดนึงนะคะถ้าคุณผู้ฟังทางบ้านท่านใดเคยรับฟังเพลง
ใช่ฮะ
Gorgeous โดย Taylor Swift นะคะก็อาจจะสังเกตได้จากคำแรกของเพลงที่ขึ้นมาเลยค่ะ
คุณไอซ์ลองออกเสียงให้ฟังอีกสักทีได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะคำเดิมนะคะ
ครับ
girl ค่ะ
ว้า girl go ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะเก่งมากเลยค่ะ
gorgeous ครับ
อุ๊ยเลิศมากเลยค่ะ
โอ้ ว้าวคุณไอซ์ออกเสียงได้สุดยอดมากเลยครับ ผมคิดว่าคุณผู้ฟังทางบ้านคงอยากรู้วิธีการออกเสียงที่ถูกต้องแล้วนะครับ ตอนนี้อยากให้คุณไอซ์ลองบอกวิธีการออกเสียงหน่อยได้ไหมครับสำหรับเสียงเงอะครับ
ได้อยู่แล้วค่ะเสียงเกนะคะในให้นำส่วนท้ายของลิ้นหรือโคนลิ้นนะคะดันขึ้นไปจนสัมผัสกับเพดานอ่อนของปากเรานะคะ แล้วกั้นไว้ก่อนไม่ให้มีลมออกมานะคะจากนั้นก็เปล่งเสียงออกมาได้เลยค่ะ เก ลองทำตามกันดูนะคะ
คุณผู้ฟังทางบ้านสามารถลองทำตามกันได้เลยนะครับเกอครับเกอ
ค่ะเก่งมากค่ะ
ว้าว ง่ายมากเลยนะครับ วิธีนี้คุณผู้ฟังสามารถทำตามได้เลยนะครับ มาพัฒนาเสียงของเรากันครับ
ใช่เลยค่ะทีนี้นะคะพอเราไปคอนเสิร์ต Taylor Swift นะคะเราก็จะร้องเพลง Gorgeous ได้ออกอรรถรสมากขึ้นค่ะ inner มาเต็ม1,000,000%ฟันธงค่ะ
โอเคครับผมสนุกมากเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณไนท์รายการของเราได้รับเกียรติจากคุณไนท์มาให้ความรู้ทั้งทีสุดยอดมากเลยครับ
ค่ะ เป็นเกียรติมากเหมือนกันค่ะแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ออกรายการค่ะ
รายการของเราก็เป็นเกียรติเช่นกันครับและแล้วเวลาของเราก็จบลงแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมฝึกออกเสียงเกอกันด้วยนะครับพบกันใหม่ episode หน้าจะเจอกับใครหรือมีวิธีการออกเสียงยังไงรอติดตามด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ Yeah.
Goodbye.
Goodbye ครับ Goodbye.
<laughs>